เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2566 ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ 3201 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเปียงหลวง มูลนิธิปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ และประชาชนในพื้นที่ ร่วมดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำแบบผสมผสานจำนวนหนึ่งฝาย เพื่อเสริมสร้างระบบนิเวศให้กับป่าชุมชน และกักเก็บน้ำไว้ใช้ และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในห้วงฤดูแล้ง ตลอดจนสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่า บริเวณลำน้ำสาธารณะบ้านเปียงหลวง ตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ วริศรา ทินนา ภาพ สินชัย พัชรธนาพร ข่าว